สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลานะครับ มีรถสวยๆนะครับ ราคาถูกนะครับ มานำเสนอนะ ใครนะครับที่กำลังมองหานะครับรถกระบะแคปยกสูงโรงงานอยู่นะครับ รีบมาจับจองคันนี้เลย บอกเลยนะพลาดคันนี้เสียใจแน่นอนนะครับ คันที่เรานะครับเนี่ยจอดรออยู่ตรงนี้นะครับ คันที่เราจะมานำเสนอกันวันนี้ก็คือนะครับ Isuzu D-max Hi-lander นะครับ เครื่องยนต์ 2.5 ตัว Super Titanium นะครับ ปี 2011 คันนี้นะบอกเลยสวยสุดๆน็อตไม่ติงนะ ย้ำเลยน็อตไม่ติง หน้าหลังเดิมนะครับ ใครชอบรถเดิมรถน็อตไม่ติงนะ รีบมาจับจองคันนี้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนมานะครับ เดี๋ยวพาชมทีละส่วนนะครับ พาชมทีละส่วนเลยส่วนไหนที่สำคัญสำคัญนะครับ มาดูส่วนหน้าก่อนนะครับ คันนี้นะบอกเลยน็อตไม่ติงนะครับ รับประกันว่าเรื่องน็อตไม่ติงแน่นอน เดี๋ยวเราจะพาชมนะครับ ว่าน็อตไม่ติงเป็นยังไงนะนี่อ่ะมาชมนะครับ ส่วนหน้าก่อนไฟตานะครับ ตัวนี้นะ ไฟตานะครับ เรียกว่าโฉมข้าวหลามตัดนะ นี่นะครับ ไฟตาโฉมข้าวหลามตัดหน้าหลังเดิมนะครับ ดูเลยสีสันรอบคันสวยงามนะครับ ที่สำคัญน็อตไม่ติงนะน็อตไม่ติงสักตัวนะครับนี่มาต่อไปนะครับ ส่วนที่สำคัญอีกหนึ่งจุดนะ กระจังหน้านะครับนี่ ตัวนี้นะครับกระจังหน้าโครเมียมนะครับ ตัวนี้เป็นโครเมียมนะกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ ของเดิมโรงงานนะตัวนี้นะครับ D-Max นะครับ Super Titanium นะครับ เครื่องยนต์ 2.5 ตัว Hi-Lander นะครับ ยกสูงโรงงาน นี่ดูเลย ไฟตาเดิมนะครับโฉมข้าวหลามตัดนะ นี่มีไฟตัดหมอกให้นะครับ มากับรถเลยมาจากโรงงานนะครับ สีสันรอบคันสวยงามมากคันนี้ ตัวนี้นะครับ เป็นสีเทานกพิราบนะ สีเทานกพิราบนะครับ เผื่อใครดูไม่ชัดนะครับ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะพาชมนะครับ พาชมนะ รายละเอียดนะครับ โดยรวมมาดูกันเลยนะครับ นี่ ตัวนี้ดูเลยตัวนี้นะครับ เป็นไฟออกหูนะ ตัวนี้เรียกว่าไฟออกหูนะครับ Isuzu D-Max Hi-lander นะครับ เครื่องยนต์ 2.5 นะครับ ตัว Super Titanium นะครับ ปี 2011 คันนี้โคตรสวยบอกเลยโคตรสวยน็อตไม่ติงนะ รับประกันเลยว่าน็อตไม่ติงนะครับ นี่มานะครับ เดี๋ยวส่วนสำคัญนะครับ ทีละส่วนเลยเราจะพาชมนี่ดูนะซูมมาใกล้ๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัว Hi-Lander นะครับ ตัว Hi-Lander นะครับ ยกสูงโรงงานนะคันนี้ยกสูงโรงงานเครื่องยนต์ 2.5 นะครับ มาดูล้อนะครับ ดูล้อ ตัวนี้นะครับ ล้อแม็กมากับรถเลยนะครับ ล้อแม็กมากับรถนะครับ ตัวนี้นะ ของเดิมจากศูนย์โรงงานเลยของ Isuzu เลยนะครับ ตัวนี้เป็นขอบ 16 นะดูซูมนะครับ ยางขอบนะ ตัวนี้เป็นขอบ 16 นะครับ นี่นะขอบ 16 นะ นี่นะครับ ตัวนี้ปียางยี่ห้อนี้ไม่ได้บอกอ่ะไม่เป็นไรข้ามไปเลยนะครับ มานะครับ เดี๋ยวเราจะพาชมนะครับ พาชมสภาพภายในนะสำหรับรถคันนี้มาดูกันเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวพาชมภายใน นี่เริ่มจากนะครับนี่แผงประตูนะนี่แผงประตูเดิมนะครับแผงประตูเดิมนะครับบุเป็นผ้าลายรังผึ้งสีเทานะครับตัวนี้สีเทาเข้มนะนี่ผ้าบุขอบประตูของเดิมนะครับกระจกไฟฟ้านะ นี่นะครับกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติมาดูเบาะหน่อยนะครับ ตัวนี้เบาะผ้านะครับ เบาะผ้าสีเทานะครับแถบดำนะครับสีเทาแถบดำเป็นลายรังผึ้งนะครับนี่ลายรังผึ้งเรียกว่าลายรังผึ้งนะครับของเดิมมาจากรถกับรถเลยมาจากโรงงานนะครับนี่สภาพภายในนะ สวยมากสะอาดสวยงามนะครับเดิมเดิม เดิมสภาพแบบนี้เลยนะคอนโซลนะครับนี่ คอนโซลเดิมนะครับ คอนโซลเดิมไม่มีแตกนะครับไม่มีแตกไม่มีเลอะไม่มีรอยนะครับนี่คอนโซลเดิมนะ สวยมากสวยมากคันนี้นะครับแอร์เย็นหนาวนะครับกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติคันนี้บอกเลยใครได้ไปแม่งโคตรคุ้มคุ้มจริงๆนะครับน็อตไม่ติงนะเพราะว่าน็อตไม่ติงสักตัวนะอ่ะต่อไปนะครับจุดนี้สำคัญมากนะดูรถมือสองจุดนี้ต้องดูนะครับขอบประตูนะ ขอบประตูมีกี่บานนี่แกะดูเลยนะนี่เราแกะดูให้ดูอย่างนี้นะมานะครับดูตามเลย นี่ดูเลยนะครับเนี่ย เม็ดอาร์คขอบประตูนะครับอยู่เดิมครบทุกเม็ดเลยนะนี่ดูแบบนี้นะครับ เม็ดอาร์คขอบประตูนะครับรอยเว้าต่างๆเนี่ยนะครับอยู่เดิมครบทุกเม็ดจริงๆรับประกันหายห่วงได้นะครับเนี่ยเม็ดอาร์คขอบประตูนะดูรถกับเรานะครับเราจะพาชมแบบนี้นะแกะให้ดูกันอย่างนี้เลยสดๆนะครับเนี่ย อ่ะจุดนี้อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับที่ต้องดูนี่แก้มนะดูน็อตแก้มนะเนี่ยสภาพของน็อตไม่ติงนะเนี่ยแบบนี้นะครับน็อตไม่ติงคือน็อตไม่ขยับเลยไม่มีร่องรอยของประแจนะครับ แบบนี้สบายใจได้นะครับไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ ดูรถกับเรานะครับเราพาชมแบบนี้นะ ทุกซอกทุกมุมนะครับจุดที่สำคัญนะเนี่ย นะครับดูตามเราได้เลยนะครับอ่ะดูตรงนี้หน่อยห้องแคปนะครับนะ ซูมด้านในหน่อยนะครับ นี่นะครับนี่เป็นสภาพห้องแคปนะตัวนี้เบาะห้องแคปสวยงามมากนะครับเนี่ย เราหุ้มเบาะหนังให้อย่างดีเลยนะห้องแคปนะครับดูฝ้าเพดานนะครับ ฝ้าเพดานนะ ฝ้าเพดานสะอาดสวยงามนะครับนี่ฝ้าเพดานนี่นะครับสะอาดสวยงามมากนะครับ รถพร้อมใช้งานนะคันนี้นะครับ สวยโคตรสวยนะ ได้รถโคตรสวยเดิมด้วยเดิมน็อตไม่ติงสักตัวอ่ะต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะพามุดดูนะครับสภาพใต้ท้องรถนะ สภาพใต้ท้องรถนะครับมาเรามุดดูอย่างนี้เลยนะนี่ดูนะครับสภาพแชสซีนะ แชสซีเดิมสวยเลยนะครับนี่ไม่มีดามไม่มีต่อไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับนี่สภาพแชสซีนะ แชสซีเดิมสวยเลยนะครับ ดำคือมือเลยนะ แชสซีนะแชสซีเดิมนะครับ สวยนะ ไม่มีดำไม่มีต่อแน่นอนอ่ะมา ตำแหน่งต่อไปที่สำคัญของรถกระบะเลยนะครับ นี่ตรงนี้มาดูนะครับ รถกระบะนะครับ จุดนี้ตำแหน่งนี้ต้องดูนะครับตำแหน่งนี้ต้องดูนะรถกระบะนี่นะครับ เม็ดอาร์คนะนี่ดูตามเลยเม็ดอาร์ครอยเย็บต่างๆนะครับ นะ รอยเย็บต่างๆเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดนะครับรอย เนี่ยให้ดูอย่างนี้นะครับ เม็ดอาร์คนะครับส่องเข้าไปนะจะมีเม็ดอาร์คนะครับดูรอยเย็บนะครับเนี่ย จุดนี้นะครับถ้าเป็นรถกระบะต้องดูนะครับอันนี้กระบะเดิมแน่นอนไม่มีถอดไม่มีเปลี่ยนนะครับเรามีบันไดให้ด้วยนะคันนี้นี่บันไดพร้อมเลยนะนี่นะครับตัวยกสูงนะครับตัว Hi-Lander อ่ะมาดูต่อไปเลยนะครับมาดูส่วนท้ายนะครับ ส่วนที่สำคัญนะครับเราจะพาชมนะ มาดูส่วนท้ายนี่เป็นส่วนท้ายนะครับฝาท้ายเดิมนะครับนี่มาดูเลย ตัวนี้นะครับ Isuzu D-max Hi-lander นะครับ Isuzu D-max Hi-lander นะเครื่องยนต์ 2.5 นะครับ เครื่องยนต์ 2.5 นะครับเบรก ABS นะครับ Airbag นะมีให้พร้อมเลย เป็นรุ่นนะครับ Super Titanium นะตัวนี้ Super Titanium ปี 2011 นะสวยมากน็อตไม่ตีงคันนี้บอกเลยน็อตไม่ตีงอ่ะมานะครับมาดูส่วนท้ายนะครับ มาดูกระบะนะครับนี่มาดูฝั่งนี้ก่อนนะ กระบะนะครับกระบะฝั่งซ้ายนะครับนี่ดูเลยนี่สภาพน็อตไม่ตีงเป็นยังไงดูเนี่ยหมุดดุมต่างๆนะครับอยู่เดิมของเดิมเลยไม่ตีงคีงไปไหนเลยนะ น็อตแต่ละตัวนะครับนี่ดูเลยนะท้ายเดิมๆนะครับ น็อตไม่ตีงสักตัวอ่ะมาดูฝั่งขวานะครับ นี่มาดูฝั่งขวานะครับหมุดดุมนี่ดูเลย หมุดดุมเดิมนะครับน็อตแต่ละตัวไม่ขยับไม่ตีงคีงไปไหนเลยนะ อยู่อิงติ้งเลยเนี่ย <laughs> นะครับน็อตแต่ละตัวอยู่อิงติ้งเลยนะอ่ะมาดูพื้นกระบะนะครับนี่ เราง่ายให้ดูอย่างนี้นะ <laughs> อันนี้คือการง่ายนะครับนี่ง่ายให้ดูนะพื้นรอนกระบะเดิมสวยงามมากนะ ง่ายให้ดูนะครับ ดูปิ้นดูนะดูไส้ดูพุงนะ <laughs> ไม่มีที่ไหนจะพาดูอย่างนี้นะ มาดูฝั่งนี้เลยฝั่งขวานะครับ ดูรอบคันนะ ดูภาพรวมรอบคันนะครับ ภาพรวมรอบคันนะครับ สีสันสวยงามนะครับคันนี้ดูเลยตัวนี้เป็นสีเทานกพิราบนะครับ สีเทานกพิราบนะนี่ล้อแม็กเดิมของโรงงานเลยนะครับนี่เป็นสภาพโดยรวมอ่ะมา ต่อไปนะครับ กระบะนะนี่มา กระบะสองฝั่งนะครับเราจุดนี้เราต้องดูถ้าเป็นรถกระบะนะจุดนี้ต้องดูนะครับเนี่ยส่องเข้าไปเลย ส่องเข้าไปนะครับจะเห็นเม็ดอาร์คนะ จะเห็นเม็ดอาร์คนะครับรอยเย็บต่างๆนะเนี่ยอยู่เดิมครบทุกเม็ดเลยนะนี่ดูส่องเข้าไปนะครับเนี่ย นะสบายใจหายห่วงได้ต้องอยู่นะต้องมีนะครับเม็ดอาร์คต้องมีนะขอบกระบะนะครับ อ่ะต่อไป มาดูภายในกันเลยนะครับ พาชมนะครับ สภาพภายในนะ นี่มา นี่นะครับอ่ะมา สภาพภายในนะครับ นี่เบาะนะครับ เบาะผ้านะ เบาะผ้าเดิมมาจากโรงงานเลยนะครับ เบาะผ้าสีเทาขอบสีดำนะครับ เป็นลายรังผึ้งนะครับ ตัวนี้ของเดิมโรงงานมาจากโรงงานเลยสะอาดสวยงามมากนะเนี่ยแอร์เย็นหนาวนะครับ แผงประตูดูตรงนี้ให้หน่อยนะครับ เนี่ยแผงประตูเดิมนะครับ แผงประตูเดิมเป็นบุด้านข้างเป็นผ้าสีเทาลายรังผึ้งนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ นี่กระจกไฟฟ้านี่ขึ้นลงได้นะนี่นะครับ ขึ้นลงได้ นี่นะครับ ดูฝั่งนู้นหน่อยนะครับ ดูฝั่งซ้ายนะครับ กระจกฝั่งซ้ายนะ นี่ขึ้นลงได้นี่นะครับนี่ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเลยแอร์หนาวนะครับดูเลขไมล์หน่อยนะครับคันนี้นะ มาซูมเลขไมล์หน่อยนะครับ นี่นะครับเลขไมล์นะเลขไมล์แท้นะ190,000นะ เลขไมล์แท้190,000นะครับคันนี้นะนี่ดูกันเลยนะครับ ถือว่าวิ่งไม่เยอะนะ190,000ปี 2011 นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ 2.5 นะครับ สวยมากสวยมากอ่ะต่อไปนะครับมาจุดนี้สำคัญนะครับ จุดสำคัญฝั่งนี้นะ ขอบประตูนะครับ ขอบประตูฝั่งคนขับนะ รถยนต์กี่ประตูนะครับ มีประตูกี่บานเราดูเลยนะครับ นี่แกะดูนี่นะ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดเลยนะครับ รอยเว้าต่างๆ ดูแบบนี้นะครับ ดูรถมือสองนะเนี่ยนี่รอยเว้าเนี่ยดูตรงนี้นะเนี่ยรอยเว้านะครับเนี่ยรอยเว้าเดิมๆนะครับเนี่ย เม็ดอาร์คต่างๆนะคันนี้บอกเลยคันนี้แม่งเดิมมากน็อตไม่ติงสักตัวนะ น็อตไม่ติงสักตัวนะครับ นี่เม็ดอาร์คนะครับ อยู่เดิมครบทุกเม็ดอ่ะดูน็อตแก้มหน่อยเนี่ย นี่นะครับน็อตแก้มนะ น็อตแก้มฝั่งขวาไม่ติงเลยไม่ถอดนะครับ อยู่อิงติ้งเลยนะน็อตเดิมนะครับ ไม่ขยับแน่นอนนะครับ ดูรถกับเรานะครับ เราจะพาชมแบบนี้นะครับ รายละเอียดต่างๆ จุดไหนที่สำคัญนะครับ ใครที่ดูรถมือสองนะครับ จะดูกับเราหรืออยู่ที่อื่นนะครับ ดูตามจุดตามตำแหน่งนะครับ ที่เราแนะนำได้เลยนะครับ ถ้าดูกับเราแล้วมาซื้อกับเรานี่จะดีมากนะครับ จะเป็นคนที่น่ารักสุดๆเลยนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวต่อไปนะครับ มุดดูฝั่งนี้ด้วยผู้ช่วยมานะครับ มุดดูสภาพใต้ท้องนะครับมุดลงไปเลยนะครับ นี่เป็นสภาพใต้ท้องนะครับ นี่ใต้ท้องนะแชสซีเดิมสวยเลยนะครับแชสซีเดิมสวยนะครับ ไม่มีดามไม่มีต่อนะครับนี่แชสซีนะครับ นี่สวยดำคือมือนะ <laughs> แชสซีเดิมนะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะพาชมห้องเครื่องเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูเลยนะ เปิดห้องเครื่องนะครับ มา ดูสภาพว่าน็อตไม่ติงเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราจะพาชมนะว่าสภาพน็อตไม่ติงเป็นยังไงนะครับ ดูให้ละเอียดมากที่สุดนะมานี่นะครับ เปิดฝากระโปรงขึ้นมานะ อ่ะ เปิดฝากระโปรงนะครับขึ้นมาเลยนี่ตำแหน่งแรกนะครับที่ต้องดูคานหน้านะครับ คานหน้านะนี่ดูเลยนะครับ คานหน้านะครับ คานหน้านะครับตรงไหนที่มีรูนะเนี่ย ไม่ใช่โดนัทนะ <laughs> ตรงไหนที่มีรูลูบดูเลยจะเรียบเนียนมือนะทุกยี่ห้อนะครับรถยนต์ทุกยี่ห้อนะครับนี่เราแนะนำเลยนะมาคานหน้านี่ครับคานหน้าเดิมนะครับเนี่ยคานหน้าเดิมมาดูเพจนะครับ นี่เรียกว่าเพจนะแผ่นเพจนะครับแผ่นเพจจะบอกข้อมูลต่างๆของรถยนต์แต่ละคันนะครับ เพจ Isuzu ให้สังเกตนะจะมีสีชมพูนะสีชมพูแต้มหัวหมุดแบบนี้นะครับ สีชมพูแต้มหัวหมุดนะลูบดูนะครับลูบดูปลายน็อตด้านล่างนะเนี่ยด้านล่างนะครับลูบดูด้านล่างนะปลายน็อตจะเรียบเนียนมือนะครับไม่ทิ่มมือนะเนี่ยรูต่างๆนะครับลูบดูแล้วเรียบเนียนมือนะอ่ะมา ซูมเลยเนี่ย น็อตแต่ละตัวเนี่ยดูเลยน็อตไม่ตีงคือแบบนี้นี่นะครับน็อตไม่ตีงเลยไม่มีร่องรอยเนี่ยดูเลยน็อตแต่ละตัวไม่ตีงคีงเลยนะเนี่ยดูเลยเนี่ย นะครับน็อตแต่ละตัว มาดูนะครับน็อตฝากระโปรงนะดูเลย นี่คือสภาพนะครับน็อตไม่ตีงนะเนี่ย น็อตไม่ตีงคีงอยู่อิงติ้งนะครับไม่ขยับไปไหนเลยเนี่ยดูนะครับเดิมมากคันนี้โคตรเดิมนะเนี่ยฝากระโปรงเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมแผ่นกันความร้อนยังใหม่ๆอยู่เลยนะดูนะเนี่ยแผ่นกันความร้อนของเดิมโรงงานเลยนะนี่นะครับเนี่ย ดูฝากระโปรงสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์แต่ละชิ้นนะครับสติกเกอร์แต่ละชิ้นนะเนี่ยอยู่ของเดิมเลยเม็ดอาร์คนะ ไล่ตามไปเลยครับ นะครับ เม็ดอาร์คแต่ละเม็ดแต่ละจุดนะเนี่ยดูนะครับเนี่ยสติกเกอร์นะครับเนี่ยลูกศรของเดิมนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดนะ เดิมมากคันนี้ ย้ำนะเราพูดย้ำตลอดนะว่าน็อตไม่ตีงนะคันนี้บอกเลยรับประกันเลยว่าน็อตไม่ตีงจริงๆน็อตไม่ตีงคิงนะเนี่ยไม่ยุดเลย ไม่ยุดอยู่อิงติ้งนะอยู่อิงติ้งคือแบบนี้นะ <laughs> น็อตฝากระโปรงเนี่ยนะครับดูเลยเนี่ยนะครับน็อตไม่ตีงคือแบบนี้นะครับเนี่ยดูเลยไม่มีร่องรอยการถอดไม่มีร่องรอยของประแจนะครับ ดูแก้มนะครับ ดูแก้มนี่ แก้มฝั่งขวานะครับนี่แก้มเดิมน็อตแต่ละตัวไม่ถอดไม่ขยับนะครับ เดี๋ยวเราจะติดเครื่องให้ดูนะครับเดี๋ยวติดเครื่องฟังเสียงเลย ดูตรงนี้อีกหน่อยลืมนะครับตรงนี้ปั๊มเบรก ABS นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เรียกว่าปั๊มเบรก ABS นะครับเผื่อใครไม่รู้จักนะครับนี่ตัวนี้ปั๊มเบรก ABS นะครับ เดี๋ยวเราจะติดเครื่องให้ดูฟังเสียงกันด้วยนะครับ คันนี้รถสวยมากโคตรสวยเดิมนะครับน็อตไม่ตีงสักตัวย้ำเลย นี่นะครับติดเครื่องให้ฟังเลยติดเครื่องฟังเสียงกันเลยนะครับมา นี่เราติดเครื่องแล้วนะครับเนี่ยติดเครื่องแล้วนะเนี่ยมาดูเลยฟังเสียงนะครับเนี่ย ฟังเสียงใกล้ๆเลยนะ นี่เป็นสภาพเสียงเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ 2.5 นะครับ เครื่องยนต์ 2.5 เป็นฝาสีเงินนะสังเกตง่ายๆนะครับนี่นะเครื่องยนต์ 2.5 นะครับ นะ ตัวนี้นะครับซูมด้านข้างให้หน่อยนะครับข้างเครื่องยนต์ให้หน่อยนะ มาดูเลยนี่นะครับ เนี่ยดูเลยวิธีดูเครื่องยนต์นะครับเนี่ยดูก่อนเลยด้านข้างดูรอยซึมรอยเยิ้มของน้ำมันคันนี้ไม่มีเลยนะครับเครื่องแห้งเลย แห้งกริบเลยไม่มีร่องรอยของคราบน้ำมันนะครับ ไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะครับเนี่ยเครื่องแห้งกริบเลยนะเสียงเครื่องเงียบมาก ต่อไปมาดูฝั่งนี้นะครับ เนี่ยเราส่องดูเลยนะครับวิธีดูเครื่องยนต์นะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับเนี่ย รอยซีลต่างๆนะครับรอยซีลต่างๆเนี่ยไม่มีร่องรอยของคราบน้ำมันเลยนะ นี่นะครับเราดูกันอย่างนี้ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวนะครับเราจะพาดูนะครับตรวจสอบเบื้องต้นนะครับวิธีตรวจสอบเครื่องยนต์เบื้องต้นนะนี่ตัวนี้นะครับเรียกว่าแส้นะแส้วัดแรงดันนะครับเราดึงดูเลยนี่ ดึงดูแบบนี้นะครับนี่ดูนะ ควันอายไม่มีเลยนะครับ ควันอายไม่มีนะครับเดี๋ยว วิธีนะครับดูน้ำมันเนี่ยเอามือเอานิ้วอังดูแบบนี้นะนี่ อันนี้เป็น รอยน้ำมันที่ติดแส้นะรอยน้ำมันที่ติดแส้นะครับแต่ว่าน้ำมันไม่มีกระเด็นออกมานะ ไม่มีน้ำมันกระเด็นนะครับอันนี้เป็น นี่อังดูแบบนี้นะครับนี่ดูเลยนะ ไม่มีร่องรอยของน้ำมันกระเด็นนะครับ เครื่องช่วงล่างดีมากๆนะครับ รถเดิมนะเดิมน็อตไม่ขยับคันนี้รับประกันเลยไม่น็อตไม่ขยับ เดี๋ยวดับเครื่องไว้ก่อนนะ ครับ มานะครับ สำหรับนะครับสมาชิกท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถกระบะแคปยกสูงโรงงานอยู่นะครับ ห้ามพลาดคันนี้โดยเด็ดขาดเลยขอย้ำนะครับคันนี้นะ นี่นะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับใครที่สนใจนะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ Isuzu D-max Hi-lander นะครับเครื่องยนต์ 2.5 ตัว Super Titanium ปี 2011 ยกสูงโรงงานนะครับราคา 200,000 กว่าบาทนะย้ำนะ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับใครที่ดูแล้วชอบใครที่ดูแล้วสนใจนะครับโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0956698777 นะครับย้ำอีกครั้งนะ 0956698777 นะครับหรือท่านใดสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลยนะครับร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วยนะครับแยกเคียมห้วยทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับสำหรับจ่าอ๊อฟศิลานะครับรีวิวนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ